รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้เรามาท้ากันหน่อยดีกว่าพร้อมไหมเอ่ย พร้อมครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วไม่มีคนดูทำไง
เพราะเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างหัวใจที่ฉันเป็น
เราไปวัดเราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไปแก้ไขตัวเองคนเดียวเพียวๆอย่างตอนนี้ขับรถเนี่ยใครบีบแตรเนี่ยบีบไปเลยดิฉันไปซ้ายให้คุณแต่เมื่อก่อนบีบแตรกูทีก็แซงไปบีบมันที เออตาต่อตาฟันต่อฟัน
ก็เอาคืนนะ มันต่อฟัน
คือตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้มากซึ่งเด็กทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่
อ่า แต่ไม่มีใครซื้อให้
ไม่มีเพื่อนพ่อเอาเงินมายื่นให้แม่พันสองร้อยบาท
อ่า
เอาตุ๊กไปซื้อตุ๊กตาให้หลานแม่เอาไปซื้อจักรยาน
เออ อ้าว
เราถามแม่ว่าแม่จักรยานมันถักเปียได้หรือเปล่าตอนนั้นก็เจ็บอยู่ในใจลึกๆ
อาหงอาหารนี่ทานทุกอย่าง
ไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างจะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กมากค่ะ เพราะว่าคุณแม่เคยมีอาการเข้าโรงพยาบาลหนึ่งอีกหนึ่งรอบ ก็เต้าหู้ไปติดที่หลอดลม
อืม
ติดที่คอแล้วทำให้เกิดอาการขาดอากาศ
โอ้ย
อ่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าตอนนี้คุณแม่มีปัญหาเรื่องการทาน
อืม
คุณจะรีบไม่ได้
อืม
ถ้าคุณมีธุระคุณไปเลย คุณจะมารีบรีบป้อน
อืม
ให้หมดจานไม่ได้
อืม
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดรจิว จี ไฟว์ เอเซนส์
วันนี้วู้ดดี้มีนัดกับ Getsunova ครับ ซึ่งต้องบอกว่าวงนี้มาแรงที่สุดแล้วครับตอนนี้ และต้องบอกเป็นครั้งแรกของพวกเขาครับ ในรายการวู้ดดี้เกิดมาคุยด้วย เวลาสี่โมงเย็นตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับ ตามเวลาห้างแบบนี้คนยังไม่เลิกงาน คนยังไม่เลิกเรียน แล้วจะมีคนมาดูหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ เราจะมาเจอกับหนังสือสมาชิกของ Getsunova ตอนนี้อยู่ใต้ถุนของ Central World มาท้าเขาแล้วเรียบร้อยว่าจะต้อง perform และแสดงที่ Central World แห่งนี้ คุณเนวสวัสดีครับ สบายดีนะครับ สวัสดีครับ คุณไปสบายดีนะครับ
โอ้พี่วู้ดดี้
ล่ามมันห่างกันเยอะนิดนึงนะ
พี่วู้ดดี้ครับ
มีความสุขมาก มีความสุขมากแบบฟูมาก
พัฒนาเลยครับพี่
นี่คือจ็อบแรกเลย
งั้นวันนี้พวกเราจะได้รับพรจากหลวงพี่หรือเปล่าครับ
ได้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  นั่ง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 ลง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 เอานะอามา
อ๋อ ได้ได้ได้ อ่ารับพรฮะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภาวะวันตารโย สุขีทีกายุโกภาวะอภิวาทานาสิลิสานิจัง วุฒปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังขอให้ซิงเกิลโด่งดังไปทั่วโลกพาลัง วันนี้เรามาท้ากันหน่อยดีกว่าพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับพร้อม
ข้างบนนี่ของเขิงพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมแล้ว
นะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วไม่มีคนดูทำไง
ไม่เป็นไร
ช่างไม่สนใจเนาะ
ไม่สนใจ
enjoy อย่างเดียวชีวิตชีวิตมีให้
enjoy enjoy
enjoy จะมีสักกี่ครั้งที่คนอย่างพวกเราจะได้มีโอกาสเล่นกลางห้างถูกไหม
ใช่
อ่ะมา let's go <laughs> เซตไว้กลาง Central World เลยใช่ไหม ทุกอย่างครบครันนะแล้วก็ น้องๆน้องๆเขาก็ทราบว่าอ่ะเสียงกิ๊ก
โอ้คน
Getsunova หน่อยเร็ว อ่ะ มีทั้งหน้าม้าแฟนคลับผมแฟนคลับคุณมากันเพียบเลยเออ
โอ้
โอเคไหม set up ตรงเนี้ย
โอเคมากเลยครับ
กว่าจะได้ที่ตรงนี้เนี่ยตรงลานอีเดนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ
เหรอ
เออมันต้องใช้อิทธิฤทธิ์พอสมควร
อ่า
รู้ไหมว่าใครใหญ่
ใช่
รายรายการเนี่ยต้องเกินแปดปีอะไรนะเขาบอกว่ารายการต้องเกินแปดปีถึงจะเล่นตรงนี้ได้
พี่วูดดี้สักอย่างฮะ
อ๋อจริงป่ะ
เราเราผ่านเราผ่านเราผ่าน
ผ่านแล้วผ่านจุดนั้นแล้ว
ไม่แค่ไหนจนกว่าฉันจะไม่ บอกที ไม่แค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
เดี๋ยวเรามาทำอะไรท้าทายหน่อยดีกว่า
ดีครับ
วันนี้ Getsunova มาที่ Central World แล้วเนี่ยอยากจะให้นะ battle กันดีกว่า กับใครก็ได้ที่ยืนอยู่ตรงนี้คุณจะระบุไหมว่าเป็นใครหรือว่าแล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยดีกว่าแล้วแต่
อ่ะดีกว่าใคร
ใจกล้า
อยากจะ battle กับวง Getsunova ยกมือมาเลย มีไหม อ่ะน้องชื่ออะไรครับ อะไรนะ ฮะ
เทปเพลงอ่ะเทป
เทปเทปเทปอ่ะปรบมือให้เทปหน่อยครับทุกคน คุณจะเลือกเพลงหรือให้เขาเลือก ให้ทางให้ทางเนมเลือกนะ
ครับ
อ่ะ
ขอเป็นเพลงสนุกสนุกดีกว่า
เออ
ขอเลือกเพลงแตกต่างเหมือนกันครับผม
แตกต่างเหมือนกันจะร้องได้ไหม
ลองดูค่ะ
sample นิดนึง
เอาจริงเลยเหรอ
อ่าอ่าได้ได้ได้กล้ามากเลยอ่ะ Getsunova กับเทป
ขอเสียงดังๆนิดนึงครับมา ขอดูมือหน่อยก็ได้นะครับ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลือกไปเพราะใจบอก เลือกไปเพราะใจบอก แต่ทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า
แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหา เวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ก็เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างในใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกัน
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างหัวใจที่ฉันเป็นเลือกทางก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างเทป
ตื่นเต้นมาก
อะไรนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นช่วงไหน
ตอนเต้น
อ่านะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครต้องการทำการ challenge เนี่ยทั่วประเทศเลยผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่าลืมแท็กด้วยแล้วกันนะครับ Pepsi Challenge ที เอช
ใช่
Pepsi Challenge ที เอช ของรางวัลเนี่ยเราก็จะมี Samsung Galaxy เอส หก นะให้กับผู้ที่ร่วมลุ้นสนุกกับเราด้วยนะครับ
วันนี้พวกเรา Getsunova ก็ได้มาทำ challenge กลาง Central World แล้วนะครับผม อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ย แชร์รูปซ่าๆของคุณนะครับ พร้อมกับ hashtag Pepsi Challenge ที เอช นะครับผมอย่าลืม Pepsi Challenge ที เอช พร้อมรูปซ่าๆของคุณ แล้วคุณอาจจะได้ Samsung Galaxy เอส หก ไปในครอบครองนะครับ แชร์รูปกันเยอะๆแชร์รูปกันเยอะๆ
พูดอะไรก็มีแต่คนคิดเนาะ
อืม
พูดอะไรก็มีแต่คน
ไม่นะปกติผม
อะไรนะ
ไม่นะ
จริงๆเป็นคนที่พูดอะไรก็มีแต่คนกรี๊ดพูดคำว่า Getsunova สิ
Getsunova
อ่า อยากท้าทายทำอะไรซ่าๆมันๆแบบนี้ อย่าลืมครับ ถ่ายรูปคู่กับ Pepsi แล้วโพสต์ลง Instagram และใส่แท็ก Pepsi Challenge ที เอช ร่วมสนุกลุ้นรับ Samsung Galaxy เอส หก ครับ
ไม่เคยคิดว่าจะไปก่อนแม่ ไม่คิดพี่วู้ดดี้ในทุกๆวันแพทขออย่างเดียวคือต้องต้องอยู่อ่ะแพทไม่สามารถทิ้งเขาไว้กับคนอื่นได้เลยจริงๆ